อ่ะไปกันที่เรื่องหนุ่มหล่ออีกแล้วคุณค่ะแหมข่าวดิฉันที่ไรก็มีแต่เรื่องเกาหลีหล่อๆนั้นเลย ล่าสุดนี้นะคะมีการยืนยันแล้วนะคะกับโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของคิมซูฮยอนค่ะ ถ้าจะมีข่าวปฏิเสธที่จะสวมบทนำของโปรเจกต์ซีรีส์ออนไลน์แนวเขย่าขวัญฟอร์มใหญ่ เรื่อง Finger ไปเพียงแค่วันเดียวนะคะ ในวันถัดมาค่ะคิมซูฮยอน พระเอกขายดีค่าตัวแพงอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ ก็มีข่าว Say Yes ที่จะสวมบทนำซีรีส์เรื่อง That Night นะคะ ซึ่งเป็นการรีเมคจากซีรีส์ฮิตค่ะ อย่างเรื่อง Criminal Justice นะคะจากช่อง บี บี ซี นั่นเอง ตามข่าวบอกนะคะว่าผลงานเรื่องนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มสองคนที่มาเกี่ยวพันกับคดีฆาตกรรม โดยคิมซูฮยอนเนี่ยจะสวมบทเป็นคิมฮยอนซู นักศึกษามหาวิทยาลัยที่ชีวิตพลิกผัน หลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม
ส่วนอีกหนึ่งนักแสดงดังนะครับที่ตกปาก Say Yes นะครับเล่นเรื่องนี้ก็คือชาซึงวอนนะครับโดยในซีรีส์ That Night นะครับเขาจะสวมบท เป็นทนายนอกสายตานะครับที่จะเข้ามามีส่วนสำคัญนะครับในการช่วยให้คิมฮยอนซูรอดพ้นคดี ผลงานเรื่องนี้นะครับกำหนดถ่ายทำกันในต้นปีนี้ก่อนจะลงจอช่วงกลางปีนะครับซึ่งคงต้องมารอติดตามนะครับว่าจะฮอตฮิตเรตติ้งเป็นสถิติได้อย่างซีรีส์ It's Okay to Not Be Okay ผลงานเรื่องล่าสุดของคิมซูฮยอนหรือเปล่าครับ
ต้องเป็นโปรเจกต์ที่เราไม่ควรพลาด เพราะว่านอกจากเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะน่าสนใจมากแล้ว
เนี่ย ครับ
เป็นการรวมตัวกันนะคะของหนุ่มสองวัย
อื ม
ซึ่งจับทุก
อืม
target เลยไม่ว่าจะเป็นสาวๆที่ชอบความเป็นโอปป้านะคะ
โอ้ใช่ใช่ใช่ เนาะ
ก็จะชอบแบบว่าอีกหนึ่งคน
ครับ อืม
ส่วนอีกคนหนึ่งที่ชอบความน่ารักใสๆก็จะชอบพระเอกอีกหนึ่งคนอื
โอ้โฮนะดูเชียร์เต็มที่เลยนะ
ม <laughs> ออกนอกหน้ามากเลยอ่ะ
<laughs> เอออะรอติดตามนะครับผม